สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บรรยากาศสบายๆแบบนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะกำลังหาอะไรทานกับครอบครัวนะคะ แน่นอนค่ะ เรามีวัตถุดิบเตรียมมาอยู่ข้างหน้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมาทำอาหารจากเมนูผักกาดหัวนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในคำขวัญจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ค่ะทุกคนคะเมนูแรกของเราในวันนี้นะคะ เป็นเมนูที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ request มาเลยนะคะ นั่นก็คือเมนูอะไรคะท่าน
หัวไชโป๊ผัดไข่ซึ่งเมนูนี้ทานมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับวันนี้ก็เนี่ยเรามีผักกาดหัวหรือผักกาดหวานของสุรินทร์ของเราก็
อ๋อ ค่ะ
เนี่ยอยากจะลองทำทานดูนะครับ
ค่ะอันดับแรกเราต้องมีวัตถุดิบอะไรบ้างคะ
มัน เนี่ย มีมีกระเทียมใช่ไหมครับมีไข่แล้วก็นี่
อืม ค่ะ
ผักกาดหวานหรือหัวไชโป๊นะครับ
อา
ก็มี
ก็คือพระเอกหลักของเราเลย
ใช่นะครับแล้วก็มีน้ำตาลเล็กน้อยนะครับรสดีเล็กน้อยครับง่ายๆครับ
อืม ค่ะซึ่งไข่นี่ก็ตอกไว้แล้วเรียบร้อยนะคะอ๋อในระหว่างนี้ก็คือใส่น้ำมันรอกระทะอ่าให้ให้น้ำมันเดือดแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเล็กน้อยใช่ไหมคะแล้วก็มีการผัด
อืมเรียบร้อย นะครับ อืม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  อืม อืม
พระเอกของเราลงไปอื้อฮือหอมมากเลยพูดถึงเรื่องของผักกาดหวานหรือว่า
อืม
เอ่อหัวผักกาดเนี่ยค่ะเรามีการส่งเสริมภายในจังหวัดสุรินทร์เรายังไงบ้างคะในเรื่องของการปลูก
คือผักกาดหวานเนี่ยมีคู่กับสุรินทร์นานแล้วจนเป็นคำขวัญของสุรินทร์ของเราใช่ไหมครับสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงามประคำสวยร่ำรวยปราสาทผักกาดหวานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีมานานนะครับแล้วก็มีการนำมาแปรรูปนะครับเพื่อส่งจำหน่ายไปทั่วประเทศแหละนะครับไปจนถึงต่างประเทศด้วยแต่ก่อนประเทศจีนก็ส่งไป
อืม ค่ะ
แต่ตอนนี้เรื่องการเกษตรคนรุ่นใหม่ก็อย่างว่าทุกอย่างคนรุ่นใหม่ไม่ค่อยสนใจการเกษตรเท่าไหร่นะครับก็อาจจะเหลือคนทำไม่มาก
อืม
เพราะนั้นเราจึงจะส่งเสริมในเรื่องของผักกาดหวานนะครับเนื่องจากให้ทางเกษตรและสหกรณ์หรือกระทรวงเกษตรได้ได้ไป
ค่ะ
สำรวจตรวจสอบดูแล้วว่า สามารถที่จะสร้างรายได้ให้ดีพอสมควรนะครับดีกว่าทำนาหลายอย่างน้อยนะครับเนี่ยเราทดลองทำทั้งปลูกหลังนาข้าวก็ดีหรือจะปลูกตลอดปีนะครับอายุสั้นมาก
อืม
ประมาณ สี่สิบห้า วันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะส่งเสริมนะครับในเรื่องของผักกาดหวานเอามาทานสดๆก็ได้ซึ่งมีหลายเมนูในวันนี้มียำด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอามาแปรรูปเป็นเนี่ยผักกาดหวานแล้วก็เอาเนี่ยไปผัดวันนี้นี่กำลังทำอยู่นะครับเพราะฉะนั้นขายสด
ค่ะ
ก็ได้ขายเข้าโรงงานเพื่อแปรรูปก็ได้ครับเพราะนั้นก็คงจะต้องต้องส่งเสริมในเรื่องนี้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ เมนูแรกจบไปแล้วนะคะ เหลืออีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่เป็นเมนูที่หลายๆคนรอคอยรวมถึงจอมแจมด้วยนะคะ นั่นก็คือเมนูอะไรคะคุณแม่
อันนี้ไชเท้าจะยำสามรสนะคะ ค่ะ
อืม
ไชโป๊ค่ะไชโป๊ยำสามรส <laughs> ถ้าไชเท้าจะเป็นอันนี้
อ่าไชโป๊นะคะ
อันนี้ไชโป๊ค่ะ
ไชเท้าก็คือที่ยังไม่มีการแปรรูป แต่พอแปรรูปมาแล้วจะเป็น
ค่ะ อันนี้จะเรียกไชเท้าอันนี้จะเรียกไชโป๊ค่ะยำสามรสค่ะ
อ่า นี่เรียกให้ถูกนะคะเรียกให้ถูกอ่า
ค่ะต้องเรียกให้ถูก
วัตถุดิบมีอะไรบ้างคะยำสามรส
อันนี้ก็คือไชโป๊ที่เราทำหวานทำเค็มมาระดับหนึ่งแล้วนะคะ
คือแต่ละแต่ละแต่ละร้านเขาก็จะมีสูตรเป็นของตัวเองนะฮะการทำไชเท้าทีนี้อย่างของเราเนี่ยสังเกตว่าจะเน้นชิ้นใหญ่เน้นหั่นเป็นชิ้นใหญ่เพราะว่าเราอยากจะให้คงความกรอบของไชเท้าเอาไว้
เวลาเคี้ยวก็จะได้รสชาติ
ฮะเวลากัดไปแล้วมันก็จะกรอบเนี่ยฮะฮะบางร้านก็อาจจะแบบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ไม่เหมือนกันเนาะแล้วแต่สูตรแต่ว่าอย่างของเราเนี่ยจะเน้นชิ้นใหญ่ให้มันกรอบ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้มาทั้งสองเมนูแล้วนะคะ นั่นก็คือผัดไข่นะคะ หัวไชโป๊ของคุณท่านผู้ว่านะคะ แล้วก็ยำหัวไชโป๊นะคะสามรสของคุณแม่นะคะ
สิริการ
เดี๋ยวเราไปรับประทานกันค่ะ
อันนี้จะหมดก่อนนะ
<laughs>
กำลังดีเลยค่ะรสชาติของคุณแม่ค่ะ วันนี้นะคะ รายการของเราก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ไปทำตามดูกันได้นะคะ สูตรไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็วัตถุดิบนิดเดียวค่ะซึ่งสามารถหาได้ที่บ้านเราเองด้วยนะคะ
นิดเดียวเอง
วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ครับ